Hello สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเรียนคำศัพท์ดีกว่าสำหรับสาย healthy เนาะใครชอบกินอาหาร healthy บ้างลองมาดูกันว่าในจานในอาหารแบบที่เรากินกินกันอยู่เนี่ยมีคำไหนที่เรารู้ภาษาอังกฤษบ้างเนาะโอเคไปดูรูปกันดีกว่าค่ะ ดูรูปแรกเลยอ่ะ นี่ก็เป็นอาหารที่เราน่าจะเคยกินกันเนาะน่าจะคุ้นกันอยู่ใช่ไหมคะมาดูที่คำแรกก่อนอันนี้ง่ายๆเลยเนื้อไก่ก็คืออะไรคะ chicken นะคะ chicken เนื้อไก่เนี่ยคือ chicken นะเป็นนามนับไม่ได้นะคะถ้าเป็นนามนับได้เติม s เนี่ยมันแปลว่าไก่ที่เป็นตัวตัวเนาะแต่ถ้าเป็นเนื้อไก่ไม่ว่าจะมีกี่ชิ้นเนี่ยเราก็จะไม่เติม s นะคะอันนี้คือความแตกต่างของ chicken ที่เป็นตัวกับ chicken ที่แปลว่าเนื้อไก่นะคะโอเคต่อไปอันนี้ล่ะ ง่ายๆเลย ก็คือคำว่า beef หรือ red meat เนาะ beef or red meat นะคะเนื้อวัวนั่นเองใครเป็นสายเนื้อวัวบ้างต่อไปคำนี้ ยังมีคิดว่าบางคนเนี่ยน่าจะออกเสียงยังผิดกันอยู่เนาะเราจะไม่ออกเสียงว่าแซลมอนนะคะอันนี้ตัว L เป็นเสียง silent นะคะก็คือไม่ออกเสียงเลยออกเสียงว่า salmon salmon นะคะสระแอะข้างหน้าแล้วก็สระเอะข้างหลังค่ะ salmon salmon ไม่ใช่ salmon เนาะ salmon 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 นะคะโอเค ต่อไปคำนี้ล่ะ ทับทิมน่าสนใจจริงๆ บ้านเราไม่ค่อยได้กินกันเท่าไหร่หาค่อนข้างยากเนาะจริงๆมะนาวเห็นก็ตามเยาวราชไหมที่เห็นบ่อยๆนอกนั้นก็เอาจริงๆไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะผลไม้ทับทิมเนาะภาษาอังกฤษก็คือ ออกเสียงยากอีก pomegranate นะคะ pomegranate เนาะ pomegranate นะคะแปลว่า ทับทิมที่เป็นผลไม้นะคะแต่ว่าทับทิมที่เป็นเพชรพลอยเนี่ยเขาจะเรียกว่า ruby เนาะ ruby นะคะอันเป็นอัญมณีเนาะ R U B Y นะคะ ruby ต่อไปอ่ะยังง่ายๆอยู่คำนี้แอปเปิลเขียวเนาะภาษาอังกฤษก็คือ green apple green apple นะคะ green apple ต่อไปตัวนี้เลยคืออะไรเอ่ย ไม่ใช่อัลมอนด์นะคะเหมือนเดิมนะคะตัวนี้ไม่ออกเสียง L นะคะออกเสียงว่า almond almonds นะคะ almonds ก็คือเมล็ดแอลมอนด์นั่นเองโอเคต่อไป ผลไม้อันนี้ก็คือง่ายๆเลยคือ blueberries นะคะ blueberries เนาะหรือใครจะออกเสียงว่า blueberries ก็ได้ blueberries เป็น UK นะออกเสียงเป็นแบบ British นะคะแต่อเมริกันจะออกเสียงว่า blueberries blueberries นะคะแล้วแต่ใครถนัดแบบไหนโอเคต่อไป อันนี้ก็คืออะไรเอ่ย broccoli นะคะ ควบเสียงนิดนึงจะไม่ใช่แบบ broccoli เนาะจะเป็น broccoli broccoli นะคะ broccoli ต่อไปอันนี้คืออะไรเอ่ย lemon นั่นเองเนาะ lemon lemon นะคะสระเอะข้างหลังเนาะไม่ใช่สระออนเนาะไม่ใช่ lemon เนาะเป็นlemon lemon นะคะ next one what is it ใครรู้จักมั่งอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก นั่นก็คือ Green pea นั่นเองนะคะ green pea เนาะ green pea ใครชอบกินบ้าง ต่อไป ผักโขมค่ะ ที่ป๊อปอายชอบกิน ติ๊กตอกติ๊กตอกเขาเรียกว่าอะไรอะ spinach นะคะ spinach เนาะไม่ได้ออกเสียงว่า spinach เนาะออกเสียงว่า spinach นะคะ spinach แปลว่าผักโขมนั่นเอง โอเค ต่อไปตัวนี้ทับศัพท์เลยภาษาไทยภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะ เรียกว่า avocado นะคะ avocado โอเค ต่อไป ตัวนี้ล่ะ จริงๆแล้วมันคือผลไม้ตระกูลซิตรัสเนาะ อันนี้เขาจะไม่ใช่เรียกว่าส้มนะคะมะนาวไม่แน่ใจว่าภาษาไทยมีไหมเนาะ มันจะคล้ายๆส้ม แต่ว่ามันจะเป็นเปลือกหนา และรสชาติเนี่ยมันจะมีความแบบเปรี้ยวและขมอยู่ในรสเดียวกันในแบบต้องไปลองกินอ่ะเขาเรียกว่า grapefruit ซึ่ง personally I don't really like it because it's like bitter and sour ก็คือแบบโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ค่อยชอบกินเพราะว่ามันขมแล้วก็เปรี้ยวมาก แต่บางคนเขาก็ชอบกินนะ ต่อไป อันนี้คือเกาลักใช่ไหมเกาลัก เออ ภาษาไทยคืออะไร ก็เรียกว่าเกาลักใช่ไหมเออ เหมือนเป็นภาษาจีนใช่ไหมคะ แต่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า chestnuts นะคะ chestnuts โอเค chestnuts ก็คือนี่แหละเป็นลักษณะเป็นเหมือนแบบเมล็ดเกาลักนั่นเอง โอเค ต่อไปค่ะ คำนี้เลย เอ๊มันคือขิงหรือข่า มันคือข่าใช่ไหมโอเคค่ะ <laughs> anyway เออ อันนี้เรียกว่า galangal นะคะ galangal อันนี้ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ น่าจะเป็นภาษาเหมือนแบบอินโดนีเซียนหรือเปล่าไม่อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ galangal เนาะ โอเค ต่อไป ขมิ้นค่ะ ผงขมิ้น ขมิ้นคืออะไร แล้วคำว่าผงคืออะไร ลองเดาดู ติ๊กตอกติ๊กตอกอันนี้เรียกว่า turmeric powder นะคะ turmeric powder ก็คือผงขมิ้นนั่นเอง โอเค ถั่วอันนี้ล่ะคะ บอกตามตรงว่ามะนาวไม่รู้ว่าอันนี้เรียกว่าอะไรในภาษาไทย ไม่รู้ว่าถั่วชนิดอะไร แต่มันคือถั่วแหละเนาะ เออ ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า black eyed peas นะคะ black eyed pea โอเค ตัวนี้เป็นถั่วลักษณะแบบมีตาสีดำๆเล็กๆ อย่างเงี้ยแหละเนาะ black eyed pea ก็คือตรงตัวเลยนะคะ ต่อไป ข้าวนี้ก็คือง่ายๆเลย rice เนาะข้าว brown rice นะคะ brown rice โอเค แล้วอันนี้ล่ะ ที่บดพริกไทยนะคะ เขาเรียกว่า ติ๊กตอกติ๊กตอก pepper grinder นะคะ pepper grinder ก็คือไอ้เจ้าตัวบดพริกไทยนั่นเอง โอเค อ่ะหน้านี้ใครได้คำไหนบ้าง ไม่ได้คำไหนบ้างนะคะ ถ้ายังไม่100%เนาะ กลับไปดูอีกรอบหนึ่งชิวๆเนาะ รู้หมดก็ดีนะคะ โอเค ต่อไป อ่ะ อีกสักจานหนึ่งละกัน ดูซิว่าในจานเนี่ยมีคำศัพท์อะไรที่เรารู้บ้างนะคะ มาอันแรกเลย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกลักษณะเหมือนอะไร Bell pepper นั่นเอง โอเค bell pepper นะคะ bell pepper ต่อไปแล้วเจ้านี่ล่ะ คือจริงๆเนี่ยอันนี้มีเป็นชื่อภาษาไทยด้วยนะ แต่คิดว่าคนไทยไม่ค่อยนิยมกินสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามะนาวเห็นฝรั่งกินค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน คืออยู่ในจานแบบพวก healthy dish healthyfood พวกนี้นี่แหละเนาะเขาจะเรียกว่า fig นั่นเอง fig นะคะ fig ก็คือมะเดื่อ ซึ่งส่วนตัวแล้วไม่เคยกินเลย โอเค ใครเคยกินบ้าง ต่อไป อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ขอนึกภาษาไทยก่อนอะไรนะ ต้นอ่อนทานตะวัน เออ ต้นอ่อนทานตะวันใช่ไหมต้นอ่อนภาษาอังกฤษคืออะไรเอ่ย sprouts เนาะ sprouts ทานตะวันก็คือ sunflower ก็คือ sunflower sprouts นั่นเองนะคะ sunflower sprouts ก็คือต้นอ่อนทานตะวันค่ะ โอเค มาดูอันนี้ ปึ้ง ติ้งนอง อันนี้คืออะไรเอ่ย อันเนี้ยคือฟักทองเนาะ ฟักทองภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า pumpkin นะคะ แต่อยากให้เจาะลึกลงไปว่าลักษณะที่หั่นออกมาเนี่ยมันเป็นลูกเต๋าใช่ไหมเออ ฟักทองหั่นลูกเต๋าเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรทุกคนลองนึกดู อะไรที่แปลว่าลูกเต๋าอะลักษณะแบบเป็นสี่เหลี่ยมเป็นลูกบาศก์ใช่ไหมเออ ลูกบาศก์ cubic cubic ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้เรียกว่า pumpkin cubes นะคะ pumpkin cubes มันเหมือนคำว่า ice cube อะทุกคน เออ ก้อนน้ำแข็งใช่ไหม cube เออ อันนี้ก็เหมือนกันอธิบายลักษณะเข้าไปก็จะได้ชัดมากยิ่งขึ้นเนาะว่ามันเป็นฟักทองที่หั่นเป็นลูกเต๋านะคะ pumpkin cubes ต่อไป อันนี้ล่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะกะหล่ำสีม่วงกะหล่ำปีสีม่วงใช่ไหมเออใดๆนั่นแหละ ภาษาอังกฤษเรียกว่า บ้านเราเห็นเป็นสีม่วง แต่ฝรั่งเขาเห็นเป็นสีแดงค่ะทุกคน เออใดๆคือมะนาวว่ามันคือสีม่วงนะ Anyway เขาเรียกว่า red cabbage นะคะ red cabbage BAGE ตัวเนี้ยออกเสียงสระอีนะไม่ใช่สระเอ ไม่ใช่สระเอ ไม่ใช่ cabbage เนาะมันคือ cabbage cabbage นะคะ หรือจะให้เจาะจงลงไปว่ามันเป็นลักษณะแบบเป็นหั่นหั่นฝอยๆ แบบเนี้ยเขาจะเรียกว่า shredded cabbage นะคะ shredded cabbage โอเค หรือจะเป็น shredded red cabbage ก็ได้ เออ ให้ชัดลงไปมากกว่าเดิม โอเค อ่ะ สุดท้ายคือเจ้าตัวนี้ค่ะ อันนี้คือผักกาดหอมใช่ไหมคนไทยออกเสียง เล็กตัดกันนะเคยได้ยินบ่อยมากนักเรียนที่มะนาวสอนชอบเสียงว่าเล็กตัดแต่ไม่รู้เอามาจากไหนกัน แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันออกเสียงว่า lettuce นะคะสระเอกับสระอีข้างหลังเนาะ lettuce lettuce แต่ถ้าเป็นอเมริกันเนาะนางชอบออกเสียงตัว t เป็นเสียงดอเด็กตรงกลางใช่ไหมก็จะเป็น lettuce lettuce เห็นไหมว่ามันแตกต่างมากๆจากเล็กตัดโอเคไหมฝรั่งฟังเล็กตัดเราก็ไม่รู้เรื่อง เราออกเสียงเล็กตัดไปฟังฝรั่งออกเสียง lettuce เอางงหนักกว่าเดิมอีกว่ามันคืออะไร เพราะฉะนั้นการออกเสียงที่ถูกต้องเนี่ยก็นำไปสู่การเข้าใจภาษาอังกฤษที่มากขึ้นนะคะ โอเค หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบและเห็นว่ามีประโยชน์เนี่ย อยากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง subscribe มะนาวด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ